คุณรู้หรือเปล่า แค่นั่งอยู่เฉยๆหน้าคอมคุณก็หายใจ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งต่อนาทีแล้ว ต้องขอขอบคุณเจ้าฟองน้ำที่ทรงพลังที่สุดในโลกที่คุณทำให้คุณมีชีวิตอยู่ได้ ผมกำลังพูดถึงปอดของคุณอยู่นั่นเอง ในอุณหภูมิห้องปกติ แค่หายใจเข้าครั้งเดียว คุณจะสูดโมเลกุลเข้าไปได้ประมาณ ยี่สิบห้า เซ็กเทเลียนโมเลกุล ซึ่งจำนวนนั้นมันคือเลข ยี่สิบห้า ที่มีศูนย์ต่อท้ายอีก ยี่สิบเอ็ด ตัว มาดูกันว่ามันเป็นยังไง ผมจะย่อขนาดตัวเองให้กลายเป็นเจ้าโมเลกุลไมกี้ และจะพาคุณเข้าไปสำรวจภายในปอดเพื่อนรักของผมกัน โอเค อ่า อย่าได้ทำแบบนี้หลังจากทานอาหารกลางวันอีกเชียว เอาละได้แล้ว ตอนนี้คุณก็จะมองเห็นฝุ่น อนุภาคและเชื้อโรคต่างๆที่ลอยอยู่ในอากาศ แล้วคุณพร้อมที่จะเข้าไปในปอดกันหรือยัง ผมสามารถผ่านเข้าไปได้ทั้งทางจมูกหรือปาก แต่มาเลือกเส้นทางที่มันซับซ้อนกันหน่อยดีกว่า เราจะผ่านเข้าไปทางรูจมูกกันละ ว้าว มีขนเต็มไปหมดเลย รูขุมขนภายในจมูกของคุณอยู่หนาแน่นชิดกันเหมือนบนศีรษะของคุณนั่นแหละ เจ้าขนจมูกพวกนี้ทำหน้าที่เหมือนยามรักษาความปลอดภัย ที่คอยหยุดยั้งฝุ่น สิ่งสกปรก เชื้อโรค และอนุภาคต่างๆไม่ให้ผ่านเข้าไปในปอด เห็นอะไรที่เป็นมันวาวที่อยู่รอบๆขนไหม มันเป็นเมือกที่เคลือบอยู่บางๆ ที่ทำหน้าที่เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเยื่อบุจมูก และคอยดักจับเศษละอองต่างๆให้ติดอยู่บนเส้นขน คล้ายๆกับสถานรับเลี้ยงสำหรับน้ำมูกทั้งหลายนั่นเอง ลึกเข้าไปในจมูก คุณก็จะพบกับขนที่มีขนาดเล็กกว่าที่เรียกว่าซิเลีย คุณจะสามารถมองเห็นมันได้ผ่านทางกล้องจุลทรรศน์เท่านั้น และหน้าที่ของพวกมันคือคอยเคลื่อนย้ายเมือก และอนุภาคเล็กๆอื่นๆออกไปจากทางเดินหายใจ ในที่สุดเราก็มาถึงโพรงอะไรสักอย่าง เดี๋ยวนะ นี่คือโพรงจมูกนี่นา มันมีหน้าที่ให้ความชุ่มชื้น ให้ความอบอุ่นและกรองอากาศ ก่อนที่จะลงไปถึงปอด และที่นี่คุณก็มีบางสิ่งที่เรียกว่าเทอร์บิเนตจำนวนสามชิ้นที่แต่ละข้างของจมูกด้วย พวกมันดูคล้ายฮอทดอกที่คอยเพิ่มความอบอุ่น และเพิ่มความชื้นในอากาศที่คุณหายใจเข้าไป และคอยกรองอนุภาคต่างๆด้วย ผมจะแทรกตัวและเดินทางไปต่อให้ไกลกว่านี้ โดยถลายตัวลงไปในลำคอหรือคอหอยนั่นเอง เอาล่ะ ย้ายลงมาทางกล่องเสียงกัน คุณเห็นท่อที่แยกไปอีกทางนั้นไหม นั่นคือเส้นทางที่อาหารของคุณจะผ่านลงไปยังไงล่ะ ที่บนสุดของกล่องเสียงจะมีแผ่นที่มีรูปคล้ายใบไม้อยู่ มันคือลิ้นปิดกล่องเสียง ที่จะคอยปิดไว้ทุกครั้งที่คุณกลืน เพื่อป้องกันไม่ให้อาหารหลุดลอดเข้าไปในปอดของคุณ คุณเห็นช่องรูปสามเหลี่ยมที่เปิดอยู่นั่นไหม มันคือเส้นเสียงของคุณนั่นเอง มันจะสั่นสะเทือนทุกครั้งที่คุณพูด และคอยควบคุมความแรงหรือปริมาณของอากาศที่จะลอดผ่านไป ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปสู่หลอดลม มันมีความยาวเท่ากับที่ตั้งลูกกอล์ฟสองอันวางต่อกัน แต่แคบเท่ากับหนึ่งในสี่ของเส้นผ่านศูนย์กลางของมันเท่านั้น เจ้าห่วงขรุขระที่ดูเหมือนอุโมงค์ที่ทำจากกระดูกอ่อนเหล่านี้ มันเป็นเนื้อเยื่อที่มีความยืดหยุ่นแข็งแรงไว้คอยรองรับหลอดลม เวลาที่คุณหายใจเข้า หลอดลมจะพองยาวและกว้างขึ้นเหมือนลูกโป่ง และกลับมาเป็นขนาดปกติเวลาที่คุณหายใจออก ตอนนี้หลอดลมจะถูกแบ่งออกเป็นหลอดที่มีขนาดเล็กลงจำนวนสองหลอด ซึ่งก็คือขั้วปอด โดยแตกแขนงไปทางซ้ายและขวา โอ้ นั่นไงปอด มาดูกันเถอะว่ารูปร่างภายนอกมันเป็นยังไงบ้าง ปอดของเรามีสีชมพู และสร้างจากเนื้อเยื่อที่อ่อนนุ่ม ยืดหยุ่นและเป็นรูพรุน ปอดแต่ละข้างของคุณอยู่ในถุงเนื้อเยื่อที่มีชั้นของเหลวบางๆกั้นอยู่ ซึ่งมีลักษณะคล้ายกาวเพื่อคอยหล่อลื่น ถุงเนื้อเยื่อนี้มีผิวที่เรียบ เพื่อให้ปอดของคุณขยายออกได้ทุกครั้งที่หายใจ ปอดแต่ละข้างของคุณมีขนาดและรูปร่างที่ต่างกัน โดยปอดด้านขวาจะสั้นกว่าปอดด้านซ้าย เนื่องจากมันต้องเผื่อเนื้อที่ไว้ให้ตับของคุณ นอกจากนั้นมันยังสั้นกว่าปอดด้านซ้ายอีกด้วย ที่ปอดด้านขวาจะแบ่งออกเป็นสามส่วน คือส่วนบน ส่วนกลางและส่วนล่าง ส่วนปอดด้านซ้ายจะมีแค่สองส่วนเท่านั้น นั่นคือส่วนบนและส่วนล่าง และที่ปอดซ้ายมันจะมีช่องที่เป็นที่ตั้งของหัวใจ สวัสดีจ้า เขินเหรอ ที่ด้านล่างปอดของคุณมีกล้ามเนื้อขนาดใหญ่ที่เรียกว่ากระบังลม มันทำหน้าที่เป็นจุดรองรับปอดและหัวใจ รอบๆปอดมีกระดูกซี่โครงที่คอยเป็นเกราะป้องกัน และพื้นที่ปิดที่ห้อมล้อมปอดของคุณไว้ทั้งหมดนั้นเรียกว่าทรวงอก ทีนี้เข้าไปดูข้างในกันเถอะว่ามันเป็นยังไงกันบ้าง ตำแหน่งเริ่มต้นของแขนงขั้วปอด ก่อนจะเข้าสู่ปอดเรียกว่าไฮลัม และเมื่อเข้าไปข้างในมันจะแบ่งออกเป็นแขนงต่างๆ ภายในปอดมีลักษณะคล้ายกับลำต้นของต้นไม้ที่แตกออกเป็นกิ่งก้างเล็กๆมากมายนับล้าน โอ้เดี๋ยวก่อนนะ มันเกิดอะไรขึ้นในนี้เนี่ย ทำไมกระบังลมมันขยายตัวขึ้นล่ะ นี่เรากำลังจะถูกกำจัดออกไปเหรอ โอเค ตอนนี้ปลอดภัยแล้ว เอาล่ะ ทีนี้เข้ามาดูใกล้ๆ ที่แขนงเล็กๆ พวกนี้ Hold me closer tiny branches ตรงนี้แหละคือที่ที่เราจะเข้าไป มันเป็นหลอดเล็กๆ ที่เรียกว่าหลอดลมฝอย พวกมันมีขนาดที่เล็กยิ่งกว่าเม็ดทรายซะอีก และที่ปลายสุดของแขนงเหล่านี้เราจะพบกับถุงลมจำนวนมากมาย ซึ่งชื่ออย่างเป็นทางการของพวกมันก็คือ alveolar sacs อย่าไปสับสนกับแซกโซโฟนล่ะ และถุงลมแต่ละถุงที่อยู่ในกลุ่มถุงลมนั้น มันมีชื่อว่า alveoli และที่นี่คือจุดที่มีการแลกเปลี่ยนก๊าซเกิดขึ้น เข้าไปดูข้างในกันเถอะว่ามันทำงานกันยังไงบ้าง ที่ถุงลมนี้จะมีเยื่อหุ้มเซลล์ อยู่ภายนอกที่บางส่วนจะเป็นเซลล์เยื่อบุ ส่วนภายในมันจะมีของเหลวอยู่ ก่อนหน้านี้ผมลอยอยู่ในอากาศ แต่มาตอนนี้เท้าของผมเริ่มเปียกแล้วสิ ถุงลมเหล่านี้ถูกล้อมรอบด้วยหลอดเลือดขนาดเล็กๆ ที่เรียกว่าหลอดเลือดฝอย พวกมันมีผนังที่บางมากๆ ไว้สำหรับให้โมเลกุลของออกซิเจนสามารถแทรกผ่านไปได้ ตอนนี้คุณเห็นจุดสีฟ้าเล็กๆ ที่กำลังลอยเข้าออกจากหลอดเลือดฝอยหรือเปล่า พวกมันคือคาร์บอนไดออกไซด์ พวกมันสามารถเดินทางอย่างอิสระกลับออกไปจากปอดได้ จากทางเดียวที่พวกเราเข้ามา อย่างไรก็ตาม ทั้งหลอดเลือดฝอยและคาร์บอนไดออกไซด์ทั้งคู่ไม่ค่อยถูกกันเหมือนสองตระกูลจากโรมิโอและจูเลียตนั่นแหละ ตอนนี้เราได้เดินทางผ่านเนื้อเยื่อ เซลล์ โปรตีน และสุดท้ายพลาสมาที่เราต้องหาทางขนส่ง ภายในหลอดเลือดฝอย มันมีรถบัสขนาดใหญ่ที่เรียกว่าเม็ดเลือดแดงอยู่ พวกมันประกอบด้วยธาตุเหล็ก และเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของธาตุเหล็กที่มีอยู่ทั่วร่างกายของคุณนั้น ก็คือเม็ดเลือดแดงนี่เอง ภายในเม็ดเลือดแดงมีส่วนย่อยอยู่ สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านหน่วย ที่เรียกว่าโมเลกุลโปรตีนฮีโมโกลบิน และแต่ละหน่วยของมันมี สี่ ที่นั่งสำหรับโมเลกุลออกซิเจน สี่ ที่ เมื่อออกซิเจนทั้งหมดเข้าประจำที่แล้ว เราก็จะได้เดินทางครั้งยิ่งใหญ่กัน ตอนนี้เรากำลังเดินทางผ่านเครือข่ายหัวใจและหลอดเลือด ที่เป็นหลอดเลือดขนาดใหญ่ ที่จะเคลื่อนที่ไปสู่ทุกๆเซลล์ในร่างกาย ถ้าเรานำหลอดเลือดทั้งร่างกายมากางออกเป็นเส้นตรงต่อกัน มันจะมีความยาวเท่ากับสองเท่าของเส้นรอบวงโลกเลยทีเดียว คุณได้ยินเสียงปั๊มที่ทรงพลังนั่นไหม นั่นคือเสียงหัวใจของคุณเอง มันทำหน้าที่เหมือนเครื่องยนต์ที่คอยดันออกซิเจน ให้เดินทางไปทั่วร่างกายทุกส่วนที่มันจำเป็นต้องไป แต่ออกซิเจนในร่างกายที่คุณได้รับไม่ได้มาแค่จากปอดเท่านั้น คุณสามารถรับออกซิเจนส่วนใหญ่ได้จากชั้นบนสุดของเซลล์ผิวหนัง และที่เซลล์ของผิวดวงตาส่วนหน้าด้วย ตอนนี้เราเดินทางเข้าไปในหัวใจ และจากนั้นก็ไปยังหลอดเลือดแดงที่ใหญ่ที่สุดในร่างกาย ที่เรียกว่าเอออร์ตาที่มีลักษณะคล้ายกับรากขนาดใหญ่ที่ขยายออกไปเป็นรากเล็กๆทั่วร่างกายของเรา และจากนั้นออกซิเจนก็จะเดินทางไปยังหลอดเลือดแดงที่เล็กที่สุด และเข้าไปสู่กล้ามเนื้อ และเราก็จะได้ลงที่ป้ายนี้ รถบัสมาส่งเราเพื่อให้มุ่งหน้าไปที่เซลล์กล้ามเนื้อต่างๆ และเราจะทำยังไงกันต่อไป โอเค ไว้ค่อยต่อกันวิดีโอหน้ากันแล้วกัน บ๊ายบาย เฮ้ ถ้าคุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆวันนี้ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้และแชร์กับเพื่อนๆของคุณ และนี่คือวิดีโออื่นๆที่ผมคิดว่าคุณน่าจะชอบ แค่เลือกวิดีโอด้านซ้ายหรือขวา และอย่าลืมอยู่กับเราชีวิตสดใส